ทำไมต้องมีประตูซุ้มบ้านสมเด็จด้วยครับน้องโอ้ดูไฮโซมากครับเราไม่ข้ามสะพานลอยได้ไหมใช่เมื่อกี้พี่ผ่านร้านบะหมี่โปครับน้องนี่คือวิวครับโอ้แสบตามากครับน้องดูวิวถนน อันนี้ถนนอีกฝั่ง บ้านสมเด็จอยู่ตรงนี้ วัดบางไส้ไก่ทุนจีนได้ยึดที่นี่ไปหมดแล้วครับวีดริงครับ ร้านแถวนี้น่ากินครับมีอำพลโภชนาด้วยครับเมติมี่เสียด้วยแถวนี้คึกคักครับไปราชภัฏบ้านสมเด็จครับ ทาโกยากิทาโกะหน้ามอครับแต่พี่อ่านผิดครับน้อง <laughs> เป็นทาโกะหน้าหม้อ โอ้แถวนี้นี่จะมีแต่ความเจริญครับร้านสะดวกซักด้วยครับน้องใครเรียนที่นี่สบายครับน้องบี โอ้ของบริษัทสบายครับสบายนี่อยู่ในตลาดหุ้นครับน้องบี ยังไม่ถึงมหาลัยครับ อันนี้คืออะไรครับ sales gallery ของคอนโดครับ นี่มีชุดครุยด้วยครับน้อง Everything Jingle Bell ครับเทคโนโลยีความเจริญอยู่ที่นี่ครับ Co-working space ที่ไม่มีใครนั่งอยู่ในนั้นเลยแม้แต่คนเดียวครับ ต้องสแกนจ่ายด้วยไม่รู้กี่บาท มีรถชาร์จอยู่2คัน มีสถาบันขงจื๊อครับน้องสำนักคอมพิวเตอร์ Art Gallery นี่คือสาขากราฟิกครับน้อง โอ้ได้ยินเสียงระนาดครับ โอ้เขากำลังฟ้อนครับน้องนาฏศิลป์ครับมาเรียนครูนาฏศิลป์ที่นี่ครับเดือนหน้าเนี่ย PM บ้านน้องก็จะ100แล้วครับน้องบีมให้ฝนหยุดตกแล้วหน้าหนาวครับน้องที่นี่เหมือนจะไม่ใหญ่แต่ก็ลึก คล้ายๆมอสยามเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน่วยส่งเสริมงานวิจัยกล้วยฉาบ20ข้าวโลละ55สีของตึกเหมือนทันตะ <laughs> ม่วงขาวคณะวิทยาศาสตร์ มีคลินิกแพทย์แผนไทยด้วยครับ Library Book Return เหมือนเมื่อวานเลยที่สวนสุนันทาก็มีคืนหนังสืออย่างเงี้ยครับ ยืมหนังสือห้องสมุดแล้วก็มาหยอดคืนตรงนี้ครับ คณะวิทยาการจัดการครับอยู่ด้านในสุด มีที่เด็กนั่งเล่น มีร้านสหกรณ์ด้วยดูเหมือนนึกถึง50 ปีที่แล้ว <laughs> มีร้านสหกรณ์อยู่ในมหาลัยอย่างงี้ครับเก่าแก่มากครับแต่ข้างในมีพวก power bank ขายครับมาสมัครเรียนที่นี่ครับงานทะเบียน ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์การคำนวณศูนย์บริการนิสิตพิการดีจังมี <laughs> ช่วยคนพิการด้วยครับมีไปรษณีย์อยู่ข้างในด้วยครับ โซนที่น่านั่งคือตรงไหนครับ อยู่ตรงนู้น